พลังที่ซ่อนเร้นจะถูกปลดปล่อย
การ battle จะไม่เหมือนเดิม
โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกม ราชาแห่งเพลิงกาฬ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนครับ วันนี้ครับจะเป็นการ battle นั่นเองเออจากราชาแห่งเพลิงกาฬนะครับ
ใช่ครับ อ่า
แล้ววันนี้เราเลือก deck มาแล้วด้วย เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูเลยว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็พร้อมจะเล่นกันแล้วนะครับ มาทอยกันก่อนเลยครับ
เริ่มก่อนครับ
พร้อมแล้วครับ เริ่มเลย
ครับผม
มาเอ้ย
เฮ้ยเขาเอา deck ที่เราอยากเล่นมาเล่นว่ะ
เอ้ย
โอเคครับ เข้า turn ผมจั่วครับ อ่ะ ติดพลังงานไฟครับ ไฟใช้บัตร Battle วี พี ครับ
โอ้ช่วงนี้คือได้ตลอดเลยนะ
เห็นไหมว่าทุก deck ของผมผมใส่หมดอะ
ยุคแห่งบัตร battle
อ่ะ เรียกป๊อปโปครับ แล้วก็
อ๋อ
ที่ตกนี้ออกมาเป็นครับ
อืม
แล้วก็สับ
ป๊อปโปเนี่ยเขาจะใช้เป็นป๊อปโปของหนึ่งห้าหนึ่ง
อ่าฮะ
เนอะเพราะมันมันมีท่าไม้ตายแรกที่ดีมาก
ใช่
เฮ้ย
ผ่านครับ
เอ้ยชอบมากอ่ะเขา turn จั่วเอ้ผมใช้เนสบอลก่อนเลยครับ deck นี้เนี่ยผมเล่นแล้วผมรู้สึกคุ้นเคยมาก
อ๋อเฮ้ยมันไม่ไม่ค่อยดีเลยอะ
เออลิโอลูนี่นี่ผมผมเล่นบ่อย โอเคแล้วผมใช้โบทาว
อ่า
เอาเป็น โอเคโบทาวผมเอาโฮจิกะริสึครับ
โอ้โห
อ่ะแล้วผมติดพลังงานครับ
ครับผม
แล้วผมนันจะโมะเลยอ่ะผมให้ผมอยากเล่นต่อ
จี๊ดเลยครับ ค่อนข้างจี๊ด
เออจั่วหกนะฮะอือหือแล้วผมตีเลยครับสิบคูณไปเป็นยี่สิบครับ
ครับผม โอ้โห ถือว่าใจกล้ามาก พูดจริงๆ
เอ้าก็ผมตีได้อ่ะ
โอเคครับ เข้า turn ผมครับ จั่วครับ วิวัฒนาการครับขอบคุณครับที่นาจาโมให้
เอ้ย โอ้
ติดเข็มขัดครับ
อืม
อืม ใช้พลังวีซาครับ
หรือหรือผมควรหนีมาเมื่อกี้นี้โหถ้าหยิบอะไรก็ได้สองใบคุณก็
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ก็ดอนแล้วสิ โอ้
ทีมครับ ติดพลังงานครับ นี่ดับเบิลเทอร์โบครับ
เออ
ไม่รอดแน่นอนครับ โยกิรัสคุง ลูกอมประหลาดครับ
โอเคครับ
นี่ ลิซาดอน อี เอ็กซ์ ครับ อ่ะ
โอ้
เมื่อวิวัฒนาการครับ ความสามารถครับ ปกครองแดนชนะล้างครับพลังงานสูงสุด
ผมขอ
สามใบครับ ติดให้กับตัวไหนก็ได้
ผมขอยกเลิกนันจาโมะนะครับโอเค
ติดให้ตัวนี้ ขอเลสบอลอีกใบหนึ่งครับ อ่ะมีตกครั้งนี้ ผมขอช่วยคุณครับ อาจาโมครับ
เอ้ยไม่ต้องช่วยก็ได้
โอเคครับ ตีครับทรินิตี้โนวาครับ
โอเค ผมรอตั้งนานว่าคุณจะใช้ไหมคุณลืมใช้โบทาว
เออ ลืมไปเลย
ผมเอาน้องกระรอกขึ้นไปครับ
ครับผม
เข้า turn จั่วครับ ก่อนอื่นโบทาวเลย
อ่า
ผมเอาเป็นไม่ได้ โยกิรัสครับ แล้วก็ผมใช้ Nest Ball ครับ
ครับ
โยกิรัสอีกใบหนึ่ง
อืม
นะครับ ผมยังไม่สับนะครับ
อะไรอะไรมันเยอะขนาดนั้นเหรอเนี่ย
ผมมี Nest Ball อีกใบ
<laughs> นี่ผมน่าจะโม้ให้อะไรเนี่ย
อ่านะครับลิโอรุครับผม
ครับผม
อ่าก็ข้างหลังเต็มแล้ว ผมติดให้โยกิรัสครับ
ครับผม
แล้วผมใช้ความสามารถครับซุกซ่อนในลัง
อ่า
ก็คือสับนะครับไว้ใต้กอง
ครับ
แล้วจวนหนึ่งครับ
ได้นะฮะ
เฮ้ย
พูดสิครับ
ผ่านเลยครับ
ก็เทิร์นจั่วครับ ติดทางงานไฟครับให้กับฮิโตะครั้งนี้ครับ อ่าใช้ไฮเปอร์บอลครับ
ครับ
ทิ้งบัตรแบทเทิล วี พี ทิ้งอิคิลิงโกะครับ
ได้เลยครับ
ผมเอาเป็นลิสโดครับ
โอเคครับ
ใช้โบทาวเลยกันครับ
เฮ้ย ไม่น่าบอกกันเลยว่ารอบที่แล้วเขาวืด ไม่น่าบอกกันนะ
ฮิโตะครั้งนี้ครับ
โอเค
มีเยอะ
ถ้าไม่ถ้าไม่บอกตัวนี้อาจจะไม่ได้ ไม่ออกมาเนี่ย
ไม่ออกมาแน่ๆวิวัฒนาการครับ
ครับ
เป็นลิซาโดอ่าผมใช้นี่ครับ เซเลน่าครับ
โอเคครับ
ทิ้งเลยครับ ทิ้งสองใบครับ
โอเค
บนมือมีใบเดียว
อ่าโจซีครับ
อ่าจั่ว จั่วให้ครบห้า ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ
เอ้ย ดีแล้ว
ผมใช้โปเกเกียร์ สามจุดศูนย์ ครับ
โอเคครับ
เจ็ดใบเนาะ หยิบการ์ด support หนึ่งใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เซเลน่าครับ
เออ คุณจะเอากี่หน้า
<laughs> เริ่มบางแล้วอ่ะ ตีครับ
เออ ไปครับตัวหนึ่ง
เก็บหนึ่งใบครับ แล้วก็อันนี้สับ ไม่ติดให้ใครทั้งนั้น
ผมเชื่อมั่นไปอ่ะ
อ่ะ ตัดให้ผมด้วยครับ
ผมเชื่อมั่นว่าผมจะต้องได้อ่ะ เออ ผมมีโอกาสที่จะเป็นบันกิรัสได้เลย
เฮ้ย ทำยังไง
แต่ว่าผมต้องเลือกวิวัฒนาการไง ถ้าผมถ้าผมวิวัฒนาการตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
<laughs> อ๋อ อืม เข้าใจเข้าใจ
แล้วนี่ครับบิดารุ
มีหน้าล่ะ
ผมใช้โบทาวก่อน อาริโอรุครับ มาข้างหลังเลย แล้วอันนี้แหละกำหนดชะตาชีวิตเลย มาบิดารุจั่วห้า
อ่ะ
ช่วยพี่หน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อะไรมาพร้อมลูกอมเหรอว่าแล้วไง
ลูกอมบันกีรัสมาดิ
<laughs> พลังงานยังไม่ติดใช่ไหม
สุดยอดไปเลย แล้วก็ลูคาริโอ นี่อย่างพร้อม แล้วลูคาริโอครับใช้เลยครับ
อ่ะ อ่ะความสามารถ
หาหนึ่งใบ อันนี้ติดปุ๊บจะต้องเจ็บยี่สิบนะครับ
โอ้ยเงื่อนไขครบแล้วนี่
เงื่อนไขครบแล้วแต่พลังงานไม่ครบ
อ๋อ
เออเสียดายตรงนี้
อ่าผมรู้สึกดีใจกับสิ่งนี้ครับ
อ่ะ เชิญครับ แล้วผมใช้เปปเปอร์ครับ ผมเอา item ติดครับ เป็นลูกโป่งแล้วก็ Toy Catcher ครับผม อ่า นี่ครับ สองใบนี้ขึ้นมือนะครับ
ครับผม
ลูกโป่งติดเลย โอเคครับ แล้วผมใช้ท่าแรกเลยครับ ปาภูเขานะครับ
อ่ะ
ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วทิ้งการ์ดจากสำรับตัวเองสองใบ
ครับผม
โอเค ก็ฝ่ายเรานะครับ ทิ้งใบสองใบ
นันจาโมะ
อ่า เรียบร้อย
โอเคครับ
โอเคครับ ผ่าน turn ฮะ
เอช พี ตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ ร้อยสี่สิบ ถ้าเขาหาติดอีกหนึ่งบนมือมีกี่ใบครับ
บนมือผมมีสองใบ
ขอใช้นั้นได้ ผมว่าเขามีโอกาส แต่ผมน็อกเขาไม่ได้ก็ turn จั่วครับ โอ้โห ยากเลยครับ อ่ะติดพลังงานครับจากมือครับให้กับลิซาโดะครับ
ครับผม ครับผม
ผมใช้สับเปลี่ยนครับ
โอเค
ผมจะไม่ให้คุณได้การรางวัล
มันจะเกินไป
ผมขอใช้เซเลน่าครับ ทิ้งครับ
ครับผม
หนึ่งครับ สองครับ สามครับ
โอ้โห โอเคครับ ทิ้งคุ้มมาก วี ไอ พี สอง
บนมือมีใบเดียว จั่วสี่ครับ หนึ่งสอง
โอเค
สาม สี่ครับ ถ้าอย่างนั้นผมโจมตีครับ Burning Dark ครับ
โอเค
หนึ่งร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบ ดีนะเขายังไม่บวกมา เออ
<laughs> คุณหยิบการ์ดรางวัลเยอะๆสิครับ
ให้ตายเถอะ อ่ะ เข้า turn จั่วครับ
ครับผม
แล้วก่อนอื่นเลยครับ ผมให้ลูคาริโอหาพลังงานก่อนครับ ติดเข้าไปหนึ่งใบ ติดเข้าไปครับ แล้วผมใช้ Hyper Ball ครับยอมเลย
ครับ
ทิ้งสองเลยครับ
อ่ะโอเคครับ หยิบอะไรครับ
แน่นอนครับ เฮ้ย หยิบลูคาริโอครับ
อืมและ
ลูคาริโอตัวนี้วิวัฒนาการแล้ว
ใช้เลย
ดึงพลังงานมาติดเจ็บยี่สิบนะครับ โอเค แล้วผมเชื่อว่าบิดารุจะได้ครับ ห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้
อะไรเนี่ย
แล้วก็ติดลงไป บันกิรัสครับ ถ้าหากว่าข้างหลังเจ็บนะครับ
ครับผม
สองร้อยห้าสิบ
โอเค เลือดผมเหลือทั้งหมด แปดสิบ
โอเคครับ
เขาเตือนผมจั่วครับ
อืม
ลอสซิตี้ครับ
โอเค โอ้โห โบทาวไปแล้ว
ติดพลังงานให้กับฮิโตคาเงะครับ
โอเคครับ
เซเลน่าครับ
โอเค เสร็จแล้วได้เยอะเหลือเกิน
อ่ะ ทิ้งพีเจียครับ
โอ้ย
ใบหนึ่งมีใบเดียวเหมือนกันครับ
โอเคครับ
ใบใบเดียว อ่ะ จั่วสี่ครับ ลูกอมประหลาดครับ
ครับผม
วิทยาการครับ ดิสลอน
โอเค
อ่ะ ความสามารถครับ ปกครองแดนทรล้างครับ ติดพลังงาน แต่น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อ่ะ ได้ใบเดียวครับ อ่ะ
นี่ติดจะหมดเด็กอะนะ
ใช่
โอ้
โอ้ยพร้อมแล้วอ่ะ พร้อมรู้จะพร้อมยังไงแล้วอ่ะ อ่ะ
เนี่ย การ์ดเขาเหลือนิดเดียวเอง หรือเขาผมปล่อยให้เขาหมดเด็กดีวะเนี่ย
อ่ะ ผมโจมตีครับ Burning Dark ครับ
โอเค เรียบร้อยครับ
ร้อยแปดสิบ อ่ะ เข้า Lost Zone ไหมครับ เก็บสองใบ
อ่า โปเกมอนเข้า Lost Zone นะครับ
ครับผม
แล้วผมเอา นี่ครับ ลูคาริโอ ขึ้นไปเลยเข้า
อ่าฮะ
turn จั่วครับ
ครับผม
ผมใช้ Nest Ball ครับ
ครับผม
ผมไม่เหลืออะไรแล้วแหละ โอ้ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือ เหลือโยกิรัส
อ๋อ รีจริงๆ
โอเค แล้วก็ผมใช้สับเปลี่ยน
เฮ้ย หนีทำไม
เอาลูคาริโอตัวนี้ขึ้นไป
อ่า พลังงานพร้อมกว่าสินะ
ใช่ อย่างน้อยก็ได้ตีแน่ๆ
อ่ะ แล้วยังไง
อ่า บนมือผมมีสามนะครับใช้บิดารุครับ
ครับผม
จั่วสอง
อืม
หนึ่ง สอง โอเค ต้องอย่างนั้น
แล้วยังไง
Energy Recycle ครับ
โอ้โห แปลว่าพลังงานหมดเหรอ
โอ้ รอดตัวไป หนึ่ง สอง
อืม
สาม สี่อ่ะได้ห้าใบนะครับแต่ว่าผมเอามาสี่นะ
ครับผม
โอเค แล้วผมลงหนองน้ำปากกว้างเลยครับ
โอ้โห
แล้วผมครับใช้กระสุนขึ้นพลังเลยครับ ก็คือถอดพลังงานทั้งหมดนะครับ
อืม ถอดทิ้งหมดเลยสองใบ
ใช่ครับ แล้วก็สิบบวกใบละหกสิบก็คือหนึ่งร้อยสามสิบครับ เฮ้ย เค โอ ได้ว่ะ
โอ้น็อกเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
เอออ่ะไปครับลิสดอนครับ
โอเคครับ
อืมเอาล่ะเข้าเธอผมจั่วครับ
ครับ
เอาออกไปครับ
อ๋อ โอเค
สเตเดียมพังทลายครับ
ไม่ให้ได้ใช้เลยเหรอ
<laughs> เอาออกหนึ่งใบครับ
โอ้ ผมเอาโยกิรัสออกอะ
อ่ะไฮเปอร์บอลครับ
ครับผม
ทิ้งโปโปะครับแล้วก็ทิ้งพลังงานไฟครับ
โอเค ผมก็
ลิสดอนครับ
อุ้ยโอ้โหเล่นได้เล่นสามตัวเลย
โอ้โห อ่ะใช้ความสามารถแต่ผมไม่มีแล้วครับ
โอเค
สับเลยครับ
อะไรวะเนี่ย ผมรอเด็กเอาดีกว่า
รอเด็กเอาเหรอคำสั่งของบอสครับเอาลูคาโอมาครับ
เอ้าโอ้โห อะไรวะ
แล้วตีครับ Burning Dark ครับหนึ่งร้อยแปดสิบหยิบไปแล้วสองใบบวกสามสิบเป็นหกสิบทั้งหมดสองร้อยสี่สิบครับ
โอ้โห โอ้โห
เก็บหนึ่งครับ
โอเค ล่วงครับ ผมกะจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณนะเนี่ย
<laughs> ไม่มีให้แล้วเรามาจบกันเลยดีกว่า
อ่ะ ผมขึ้นไป
ครับผม
แล้วก็เข้า turn จั่วครับ ผมลงบันกิราสครับผม
ครับ
แล้วลูคาริโอครับ ใช้จิซุอมหิตนะครับ
ครับผม
ก็คือ
อีกหนึ่ง
ติดหนึ่งครับผม แล้วก็กลายเป็นเจ็ดหกสิบนะครับ แล้วผมคำสั่งของบอสเอานี้ขึ้นมาก่อนครับ
เอ้ยเฮ้ย
โอเค จิซุอมหิตดูดมาแล้ว
ไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยครับ
แล้วบีดารุครับผม
อ่ะ
ได้จั่วหนึ่งโอ้โห อันนี้แหละทีเด็ดของผม แต่ว่า
อะไรทำอะไร
ลูคาริโอตัวเมื่อกี้ที่ผมโดนดึงบอสไปอ่ะ
อ่า
มันมีหนึ่งพลังงานอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าหากว่าผมมีใบนี้นะ
อ๋อรับเป็นทุกทุกสี
ใช่ มันเท่า
อ่า
มันเท่ากับสามลูกใช่ป่ะ
ทุกประเภท ใช่ใช่แล้วก็การระวันตามด้วย
ใช่ อ่ะ ผมตีครับ เท่ากับว่ามันเป็นสี่ลูกนะครับ หกสี่
อ่า
ยี่สิบสี่ บวกสิบ สองร้อยห้าสิบครับ คูณไปห้าร้อย
โอ้โหตัวแตก
อือหือ
อ่ะรวบ
โอเค โอ้โห บันกิรัสผมอยู่ สองใบเลย
<laughs>
โอเคจบ
โอเคครับอ่ะขึ้นครับอืมเข้า turn จั่วครับครับ Burning Dark ครับ
โอเคครับ
เก็บหนึ่งครับ
เรียบร้อย โอเค บูธชนะไป
โอเค
สมกับที่เป็นลิซาดอน
โอ้ผมว่าก็สมควรนะครับที่จะชนะมันเก่งมากเก่งจริง
เก่งมาก เดี๋ยวขอแนะนำบันกิรัสก่อนว่าทำไมผมเอามาเล่นเนาะก็จริงๆชอบ
อ่า ได้เลยฮะ
deck ต่อสู้อยู่แล้ว
อืม
บันกิรัสเนี่ยมันใช้พลังงานต่อสู้เนาะแต่
ครับผม
deck ต่อสู้เนี่ยจะมีปัญหาเลย เวลาไปเจอกับลูเกีย ลูเกียคือการต่อสู้
<laughs>
สามสิบ
ครับผม
พอมันเป็นไฟฟ้าแบบนี้เนี่ย มันสามารถคูณสองลูเกียได้
อ่าเรียกว่าชนะทางเลยนะ
ใช่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต่อสู้เนี่ยไม่ชอบพลังจิต
อ่า
ซึ่งเขาเป็นแบบ meta ช่วงนี้
ถูก
พอเป็นบันกิลัสมาก็ได้ไม่ต้องโดนคูณสองด้วย
ครับผม
เออนะครับ นี่ก็คือความเก่งของมัน
อืม
เออ
สำหรับของผมเนี่ยก็คือเล่นเป็นลิสดอนเนาะนะครับ จะเห็นเพราะว่าเออ engine ของผมหลักๆเนี่ยก็คือการหาของอะไรก็ได้ ผมเลยเลือก Arceus V-Star มาใช้พลัง Star Burst หาสองใบจริงๆยังมีอีกใบหนึ่งแต่ผมไม่มีโอกาสได้ใช้เนื่องจากว่าหาลูกอมประหลาดไม่เจอนั่นคือ
เออ
พี จี เอส อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็หาอะไรก็ได้ต่อหนึ่ง turn บอกเลยว่าพอลิซอนขึ้นปุ๊บเนี่ยคือทุกอย่างมันก็สบายตีร้อยแปดสิบเขาตีลิซอนเราล้มแล้วก็มีลิซอนอีกหนึ่งตัวที่พัฒนาร่างเนี่ยขึ้นมาตีใหม่ได้อีกทีหนึ่งแล้ว
อืม
damage ก็แรงขึ้นไปอีก
นะครับก็คืออาร์ซิอุสเนี่ยมันเหมาะมาก เนื่องจากว่าลิซาดอนเนี่ยเป็นตัวที่ขอแค่วิวัฒนาการเป็นลิซาดอน
ครับผม
อี เอ็กซ์ ได้
ใช่
เท่านั้นพอเลยพลังงาน สาม แล้วยังเหลือให้ตัวอื่นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องหาอะไรมากขอแค่หาของมาวิวัฒนาการเอออาร์ซิอุสก็เลยกด
ครับ ถูก
V-Star ครั้งเดียวเล่นได้เลย
ใช่
เออนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำจาก deck ของบันกิลัสนะครับ
ครับผม
นั่นก็คือลูคาริโอ
อืม
เนาะเพราะว่าเขาสามารถที่จะตรงเงื่อนไขการโจมตีของบันกิลัสได้ก็คือมีข้างหลังบน
ครับผม
bench ที่เจ็บอยู่
อ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งลูคาริโอตอนนี้เก่งมากเนื่องจากมี Reversal Energy
โอ้โหอันนี้คือใบพลิกเกมหลายๆ deck ได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ เนื่องจากมันเทียบเท่ากับทุกสี
ครับผม
สาม ลูก เมื่อติดกับโปเกมอนวิวัฒนาการ
อ่า
เท่านั้นด้วยนะ ก็คือลูคาริโอเนี่ยมันพลังงานต่อสู้ หนึ่ง ลูกเท่ากับ หกสิบ damage ดังนั้น Reversal ตัวนี้ใบเดียวเท่ากับ
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
โอ้โหคุ้มๆเลย
ใช่แล้วเขาเรียกได้อีกจากตัวเองใช่ไหม
อ่าฮะ
อีกใบหนึ่งก็คือใน turn นั้นอ่ะถ้าจังหวะมันตรงเนี่ย สองร้อยสี่สิบ damage มาแน่ๆ
อือหื
นะครับบวก damage ต้นอีก
อ
สิบ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ เลย
ครับผม
อันนี้ก็คือความเก่งของลูคาริโอแล้วก็ Reversal Energy นะครับและแน่นอนเล่นกับบันกิลัสได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น deck แรกที่เราเอามา battle นะครับจากราชาแห่งเพลิงกาฬจริงๆ
ครับผม
แล้วมันยังมีอีกเยอะมาก
อ่า
แล้วสนุกด้วยนะครับ อย่างเช่นที่มีการ control หน่อยๆ อย่างโคโอริโป
อ่า
อ่านะครับหรือว่า B Queen ตีแล้วกระจายเนี่ยความสนุกมีให้อีกเยอะเลยนะครับ
ครับผม
ก็ลอง create กันดู หรือว่าเห็นพวกเราแล้วมีไอเดียอะไรอยากจะไปเสริม deck ลิซาดอน
ครับผม
deck บันกิลัสก็บอกกันได้คุยกันได้เลยในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ
อืม โอ้ยครับก็อย่างที่เห็นกันครับกับ Battle ในวันนี้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆและเพื่อนๆนะครับพร้อมหรือยังครับสำหรับชุดนี้นะครับ
เออ
ตอนนี้ครับก็ชุดนี้ก็กำลังจะวางขายนะในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับกันยายนนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ